อ่าถึงแล้วนะคะ เมื่อกี้เรานั่งรถไฟ จากเอ่อ Oslo มาถึง Gothenburg ประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ เดี๋ยวขึ้น tram ไปไปไปที่พักนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกับแทมนะคะไปที่พัก
อันนี้คือหกสิบคือคนละสายเหรอ
ของเราต้องหกค่ะ
โอ้แปด องศาเองพี่แชมป์ถือว่าอากาศแค่เย็นๆค่ะ เพราะเจอติดลบมาแล้ว อ่า เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ
เดินอีก
ต้องรีบแบบเรามีกระเป๋าใบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด นิ้วกันใช่ไหมคะ เวลาเดินทางเยอะๆเนี่ย ตอนขึ้นแทมเนี่ยก็ต้องรีบขึ้นมา เมื่อกี้เราเสียไปสิบคนนะคะ ต้องจ่ายผ่านแอป เดี๋ยวเราจะพาชมที่พักกันนะคะ หลังจากที่เราลงรถไฟจากเอ่อเดินทางจาก Oslo มาที่ โกเทนเบิร์กนะคะ ด้วยรถไฟฟ้านะคะ คราวนี้เนี่ยจากที่เอ่อลงจากรถไฟฟ้าปุ๊บก็นั่ง tram มาประมาณสัก ห้าหก ห้าหกนาทีนะพี่แชมป์นะไม่นาน แล้วก็เดินมาที่นี่เดินนะคะ ประมาณ สิบ นาทีถึงที่พักเรา อันนี้นะคะที่พักเราทั้งหมดจะเป็น สาม ห้องนอนนะคะ หนึ่ง ห้องน้ำค่อนข้างกว้างขวางเลยค่ะ นี่คือห้องแรกนะคะ มีสองเตียงนะคะ นี่ค่อนข้างกว้างขวางเลยสบายๆที่นี่ของตกแต่งค่อนข้างน้อยค่ะ ซึ่งถือว่าดีเพราะมันจะได้โล่งๆ เวลาเราวางกระเป๋าเดินทางของเรามา
ไม่เหมือนหลังแรก
หลังแรก หลังหลังที่ไหนคะ ไอซ์แลนด์หรือ
อ๋อหลังล่าสุด
อ๋อ หลังล่าสุด หลังล่าสุดมันสไตล์อบอุ่นของเขาเยอะค่ะ อ่า แต่ที่นี่จะดูโล่งๆกว่า อ่า นี่มาดูห้องที่สองนะคะ นี่สไตล์สองเตียงเหมือนกัน
ตู้ built-in ด้วย
นี่ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ มีตู้ built-in ด้วย นะเห็นวิวของสต็อกโฮล์ม เอ้ย โกเทนเบิร์กค่ะ โทษที นี่ อ่าแล้วก็ไปต่อนะคะ
ต่อไปห้องไหน
แล้วก็จะเป็นห้องอ๋อห้องน้ำมีคนเข้าอยู่นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งห้องน้ำอ่า แล้วก็จะเป็นห้องเอ่ออ่ามาพี่แชมป์มาเร็ว
เหมือนพี่หญิงกำลังขายบ้าน
ขายบ้านอยู่มาเร็ว นี่คือห้องทานข้าวห้องครัวนะคะ โอ้กว้างขวางเหมาะกับเชฟเจนนี่ค่ะ <laughs> นี่หนึ่ง
อันนี้เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านอ่ะ Hi Hi แพรรี่ค่ะ น้องแพรรี่เราเอง อ่า นี่ห้อง living room นะคะ เชฟ are you okay?
I'm okay.
อ่ามามาห้องสุดท้ายเลยค่ะ มาห้องสุดท้ายเลย นี่อันนี้เขาเป็นเตียงใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ติดนิดหนึ่ง king size king size
นอนได้สิบคน
นอนได้สิบคนค่ะ นอนแนวขวางนะคะ ห้ามนอนแนวตั้ง <laughs> โอ้ยพี่แชมป์มาดูด้วยค่ะ มีวิวด้วยค่ะ มีวิวด้วย นี่ ตอนนี้ของ Gothenburg อยู่ที่สี่โมงสี่สิบสามนาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวที่นี่กันประมาณวันนี้วันที่ยี่สิบหกเนาะยี่สิบหกธันวา ก็จะ check out วันที่ สามสิบ ค่ะ เราอยู่ประมาณ สี่ คืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวรอบเมืองของ Gothenburg กันในวันพรุ่งนี้ค่ะแดน
ไปมา
อืม
ไม่ได้กดนะ
ตอนนี้ไป
เราจะไปกินข้าวอาหารร้านอาหารจีน
อาหารจีนชื่อว่า Noodle Master อะไรอะไรต่อก็ไม่รู้
จะไปกินอะไรนะจีจะไปกินอะไรนะ
ไปกิน chicken แล้วไปกินกบมันมีกบนะฮะ
ชิคเก้นเผ็ด
ฮะ
ฮะไอหมูอ่ะ
เอ้าอีหมูไปไหน
เขาเขาอยู่กับอีกคณะนู้น
กบเผ็ด
คิดถึงงานอะไรครับ
แกงแค
ก็แค่กบ
เอ้า
ทางนู้นหรือเปล่า
งั้นแสดงว่า
ชั้นหนึ่งนะ
น่าจะชั้น E ลองกด E อีกทีนึง เมื่อกี้เราชั้นหนึ่งลงมาอีกชั้น
อ๋อ
แล้วอะอะไรคือ E exit เหรอ
เฮ้ฝั่งนี้ครับ
ใช่ใช่ใช่ อืมดัง
ตัว E นะครับ
รีวิวบรรยากาศข้างทางบ้านเขาหน่อย
บรรยากาศข้างทางใน Gothenburg ก็วันนี้ฝนตกปรอยๆ นะพี่หญิงเนาะทั้งวันแต่ว่าถนนดีแล้วก็ที่นี่เหมือนเหมือน
ถนนดี
dog friendly แบบว่าเขา ค่อนข้างที่จะสามารถจูงน้องหมามาได้ทุกที่ทุกทาง
ใช่ ดูชีวิตดีที่อะไรนะที่ Sweden
ชีวิตดีที่ Gothenburg แล้วก็ค่อนข้างสะอาดด้วยสะอาดกว่าที่เราไปมา ก็โอเคอ่ะ เดี๋ยวต่อตอนนี้ไปก็จะไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีว่าว่าร้านอาหารจีนจะเป็นอย่างไร
เดินทางมาครึ่งซีกโลกเพื่อกินอาหารจีน
ใช่ค่ะ
ใช่ ก็คละเคล้ากันไป
ตอบเร็วแบบไม่คิด
เป็นรสชาติที่โหยหามานานเพราะว่าเราได้ทานข้าวของเรามื้อนี้มีแรงไปต่อแล้ว ราคาไม่แพงด้วย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปซื้อ น้ำมันของเรา <laughs> เครื่องดื่ม เครื่องดื่มเบเวอเรจของเรา
เป็นมื้อที่อิ่มแล้วก็ไม่แพง
อะไรเด็ดสุดครับ
เนื้อเนื้อผัดพริกโคตรลำลำขนาด ของแท้ครับพี่น้องครับ
มาแล้วค่ะ
ยายทำงาน
ในเมื่อเรา
หางาน
หาสถานที่สมัครงาน
เออ
ไม่สำเร็จแล้วเราก็มาที่
ค่ะ
Gothenburg ต่อ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าจะได้
กอเทนเบิร์ก
มาทำงานหาเงินจุนเจือครอบครัว
ค่ะ แต่เมื่อกี้กินไปเท่าไหร่แล้วนะคะ
หกพันกว่าบาท หมดแล้ว
ต้องทำงานเท่าไหร่
นายจ้างก็ไม่เจอ
บ้านเราคอนโดไม่ใช่มีใครเปิดมาก
มันจะไล่ไปทำไมกับไม่พร
เดินเดินมาเริ่มช็อต
เหตุการณ์ครั้งนี้
ไม่เมื่อกี้เจนก็เท้าพลิกเลยต้นตะคริว
ไม่
เป็นตะคริวค่ะ
เมื่อกี้อะเจนเท้าพลิกไง
อยู่ๆ
แล้วอีต้นก็ตะคริวกิน
เป็นตะคริวค่ะ
แล้วเนี่ยเราจะบอกว่านกขี้ก็ขี้ใส่เจนกับอีนกอีต้นสองคนนะ
ไม่ตอนเนี้ยประเด็นคือเรากำลังไปไหนครับ
กำลังกลับบ้าน
บอกบอกทิศทางหน่อยค่ะ เดินแบบ
อ๋อเราเรา sightseeing ค่ะกลางคืน
อ๋อเหรอ
เอาจริงๆไม่ใช่อะหาซื้อเบียร์ไม่ได้
เราเหมือนขึ้นถนนใหญ่ยังไงไม่รู้อะ
ไม่มันมีทางลง
บ้านเมืองที่นี่เป็นยังไงครับ
บ้านเมืองที่นี่เป็นยังไงหรอ เราเพิ่งมาถึงไม่กี่ชั่วโมงเองนะ เราก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้อะ
เนี่ย
ต้องรอวันพรุ่งนี้ไง ก็ส่วนมากตอนนี้ที่เราอยู่มันเป็น residential ไง เป็น commercial ซะส่วนมากเนาะ พรุ่งนี้เช้าอ่ะ เราจะได้เที่ยวกัน เราจะได้รู้ว่าเออบ้านเมืองเขาเป็นยังไงบ้าง แต่วันนี้เรามาเนาะฝนตกอ่ะ แต่อากาศก็เย็นๆเนาะ แต่เย็นไม่เท่ากับไอซ์แลนด์กับที่ Norway
มันระแวงเลยมันระแวง
แต่มันไม่ได้น่ากลัวนะจริงๆแล้วว่ามันยังแบบเออ
บรรยากาศแค่น่ากลัว
มันอึมครึมอึมครึมเฉยแต่ตอนนี้เวลากี่โมงอ่ะพี่หญิง
เห็นใครเดินมานี่เริ่มกลัวแล้วนะ
ตอนนี้หนึ่งทุ่ม เรากินข้าวเสร็จแล้วอ่ะเราต้องออกกำลังกาย ข้าววันนี้เอาจริงๆเราไม่ได้กินข้าวมาเป็นเกือบสองอาทิตย์แล้วนะ ทุกคนแบบ ทุกคนคือแบบอยากกินแบบข้าวอ่ะ เราเกิดมาคนไทยเนาะเราต้องกินข้าว ถึงจะกินอะไรไปที่มันเป็นเส้นเป็นแป้งมันก็ไม่เหมือนกับการกินข้าวนะ เมื่อกี้เราไปร้านอาหารจีนอร่อยมากค่ะ
ข้าวที่เป็นน้ำสีเหลือง
นั่นคือยอดข้าว <laughs> ไปกันต่อ